ไอ้เมย์
ไป
อยู่หน้ารถนั่นแน่
ဢေႃႈ ၶႂ်ႈၵႂႃႇၸွမ်းလုၵ်ႈ။ ဢၼ်ၼႆႉပႆ ဢၼ်ၼႆႉ ယူႇၼႂ်းလူတ်ႉ။
ၵေႃႈမႃးဢႅတ်ႇၼႂ်းတၢႆႁႃၼႃႇ ပႆၼႃႇ။ เห็นว่าอาจารย์
หันไป
อ๋อ อยู่หลัง อยู่หลัง
นี่ ไอ้นี่
ไม่มี
มีด้วย มือนะ
แต่ว่าแฮงแอมเย็นยังไงวะ
นั่นมันดูปืนเอ๊ะ
ไม่ต้องเปิดนะ
มันเสียอยู่
โอ้ เย็นขนาดนี้ เย็นแล้ว
แม่งงอยหายไป
ไม่ต้องปิดเอง ตอนที่ให้อยู่ในรถไปไหนมา
วงมาปล่อยมาแล้ว
เอาหูตั้งอยู่ว่า
หนทางที่จะไปบวงสรวงวันนี้นะครับ ไม่ธรรมดานะ อยู่ในรถไม่นิ่งเลยนะครับ สั่นตามจังหวะของเส้นทางนะครับ บรรยากาศความหนาวครับ หมอกเต็มไปหมดเลยนะฮะ หมอกลงเต็มเลยนะครับตอนนี้ อันนี้กำลังจะพากันไปเข้าร่วมพิธีบวงสรวงนะครับ วันขึ้นปีใหม่ปี 2567 นะครับ อันนี้คือหน้าตาของพลขับครับ เนื่องจากว่า หนาวนะ อากาศหนาว แล้วก็หนทางไม่ค่อยดีนะ เครียด แต่ตอนนี้คือมาสู่ถนนเส้นหลักแล้วนะครับ เส้นหลักก็จะดีนะครับ อันนี้ ขนาดจะถึง8 โมงแล้วเอ้ย7 โมงแล้วนะครับเนี่ย ยังต้องเปิดไฟอยู่ครับ มืดมากครับหมอกมองไปข้างหน้าไกลๆมองไม่เห็นเลยนะฮะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนครับ สนใจที่อยากจะมาเที่ยวนะฮะอำเภอเมืองแหงนะครับ เชิญได้เลยนะครับ แต่ว่าต้องเตรียมเสื้อกันหนาวมาด้วย เสื้อกันหนาวผ้าห่มฮะเตรียมมาเยอะๆนะฮะ ถ้าเตรียมมาไม่เยอะก็ แข็งนะ บอกได้คำเดียวแข็งเลย คนไหนที่ชอบอาบน้ำตอนเช้านะ มาเจอ ที่เวียงแหงแล้วก็ รับรองได้เลยว่าจอดนะ จอดทันที โอเค เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดไปถึงที่บวงสรวงแล้วเดี๋ยว ค่อยแจ้งให้เพื่อนๆทราบอีกทีนะฮะ ตอนนี้ถนนไม่ค่อยดีฮะมันดิ้นมากเลย ตอนนี้ก็เลี้ยวเข้ามาแล้วนะครับ เลี้ยวเข้ามาแล้ว ถนนหนทางก็อย่างที่เห็นในกล้องครับ ดิ้นนะฮะ โอเคเพื่อนๆทีนี้นะครับดูบรรยากาศบ้านนอกนะครับ หมอกเต็มไปหมดแล้วหมอกแห่งความหนาวฮะ หมอกเหมยนะครับ ตอนนี้ระหว่างทาง